บทที่ 2535 Jiang Feng ไม่เห็นสิ่งนี้จริงๆ Bao Xirui สาวน้อยคนนี้ดูเหมือนโลลิต้าเล็กน้อย เธอดูไม่เหมือนเจ้านายของ Emperor God Realm เมื่อคิดถึงตอนนี้ทั้งเทศมณฑลเตี้ยนเซินซึ่งก็คือองค์หญิงเพิ่งมาถึงอันดับที่หนึ่งของอาณาจักรเทพจักรพรรดิยิ่งกว่านั้น ความสามารถในการบุกทะลวงสู่อาณาจักรนี้ได้ก็ต้องขอบคุณเม็ดยาหลิงหยวนที่เป่าซีรุ่ยส่งมา ใช่คุณคิดอย่างไร แน่นอนมาสเตอร์เบาไม่จำเป็นต้องมีระดับการฝึกฝนของ Emperor God Realm อาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉันไม่เคยเห็นมาสเตอร์เบามาก่อน จางไทแอนเซียงยิ้ม แน่นอนว่าเขารู้ว่าเหตุใด Jiang Feng จึงเรียกมาสเตอร์เบาว่ามิสเบาความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนนี้มีข่าวลือจากสมาชิกหลายคนในตระกูลจาง Jiang Feng เงียบ ฉันเคยคิดมาก่อนว่าหากฉันไปถึงระดับเทพจักรพรรดิได้ ขอบเขตนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจในตอนนี้ก็คือการที่สามารถเข้าถึงอาณาจักรเทพจักรพรรดิได้นั้นเป็นเพียงธรณีประตู ธรณีประตูที่สามารถออกจากเดี้ยนเชิญเคาน์ตี้ได้ เมื่ออยู่ข้างนอกฉันไม่รู้ว่ามีปรมาจารย์กี่คนสูงกว่าอาณาจักรเทพจักรพรรดินี้ด้วยซ้ำ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันต้องฝึกฝนอย่างหนัก พยายามบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรเทพจักรพรรดิหรือแม้แต่อาณาจักรเทพลึกลับหรือโลกเทพโลกที่สูงกว่า ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ พวกเขาจะมีพลังในการปกป้องตนเอง เพื่อที่พวกเขาจะได้ออกไปตามหามูเอกัวนี่อิงรองและคนอื่นๆ ก่อนหน้านี้ ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เสียงหนึ่งก็ดังมาจากข้างๆเขา แก่นแท้ย่า Jiang Feng กลับมามีสติสัมปชัญญะ และจากนั้นก็พบว่าคนข้างๆเขารีบวิ่งออกไป จากนั้นจึงหยิบต้นหญ้าแก่นแท้ที่อยู่ข้างหน้า ของเขาถือไว้ในมือด้วยใบหน้าที่เย่อหยิ่ง โชคดีฉันค้นพบสิ่งนี้ก่อนดังนั้นอย่าคว้ามันไว้กับฉัน ชายคนนั้นมีใบหน้าที่เย่อหยิ่ง ราวกับว่าเขากำลังถือสมบัติที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือ ฉันบอกว่าจางเออหนิวคุณช่วยสัญญาหน่อยได้ไหมเมื่อเห็นท่าทางตื่นเต้นของคุณ คนที่ไม่รู้จะคิดว่าคุณเลือกสมุนไพรจากสวรรค์ ฮ่าฮ่าคุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมตอนนี้สมุนไพรบรรพกาลระดับสวรรค์อยู่ที่ไหน จางเออหนิวยิ้มอย่างเฉยเมย อย่าคิดว่านี่เป็นของหงปินแต่มันก็ค่อนข้างดี เฉียนห่าวหรานเป็นคนพูดเหน็บแนม จางเอินเนี่ยเมื่อมองไปที่เด็กชายดูเหมือนว่านอกจากกัปตันและรองกัปตันรวมถึงหญิงสาวแล้วดูเหมือนว่าเขาจะดูถูกหรือดูถูกคนอื่นสำหรับคนอื่นๆดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกแปลกแยกต่อผู้ชายคนนี้ เอาล่ะหยุดเดินเตร่ที่นี่ตอนนี้เรามาถึงป่ากลางอันยิ่งใหญ่แล้วสถานที่นี้ไม่ลึกเกินไปมันจะดีถ้าเราเข้าไปลึกกว่านี้ขณะที่พูดจางไทแอนเซียงมองไปที่เจียงเฟิงและถามว่า เจียงเฟิงคุณรู้จักหญ้าดึกดำบรรพ์ที่นี่หรือไม่เจียงเฟิงพยักหน้าฉันเกือบจะจำมันได้แล้วใน2 วันที่ผ่านมาซิสเตอร์อันหงให้แคตตาล็อกของหญ้าปฐมภูมิแก่ฉันและฉันก็ได้อ่านมันแล้วอันหนึ่งใน มือของจางเอินเนี่ยตอนนี้เรียกว่าเถาไก่งวงสมุนไพรดั้งเดิมของฮงพิน โดยทั่วไปแล้วจะมีประสิทธิภาพในการปรับปรุงการเพาะปลูกแต่ถ้าพวกเขาสามารถปรับแต่งยาลิงยวนสิ่งนี้เป็นวัสดุเสริมที่มีประโยชน์มาก เจียงเฟิงกล่าวชื่อและหน้าที่ทั้งหมดของสิ่งนี้ สมุนไพรดึกดำบรรพ์จางไทแอนเซียงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มจากนั้นตบไหล่เจียงเฟิงใช่ดูเหมือนว่าคุณทำงานหนักมา2 วันแล้ว ด้วยวิธีนี้ฉันรู้สึกสบายใจเจียงเฟิงยิ้มไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว กัปตันเรามาถึงสถานที่แล้วเราควรปฏิบัติตามกฎก่อนหน้านี้เพื่อแยกย้ายทีมและค้นหาคนของพวกเขาเองหรือไม่ เฉียนห่าวรานพูดขึ้นทันทีท้ายที่สุดถ้าเราแยกทีมเราสามารถค้นหาพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นได้คุณแต่คิดดูสิทีมของเราไม่สามารถทำตัวน่าอายเกินไปในการประชุมสรุปครอบครัวใช่ไหม จางเทียนรุยซึ่งอยู่ข้างๆเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งขมวดคิ้วและส่ายหัวแล้วพูดว่านี่ไม่ดีไหมคราวหลังเรายังมีหญิงสาวอยู่ ตอนที่ 2536 เมื่อเคียนฮาโอรานได้ยินสิ่งนี้เขาขมวดคิ้วและพูดว่าเกิดอะไรขึ้น คุณพูดไม่ได้ท่านหญิงคนโตอยู่ที่นี่ดังนั้นอย่าทำอะไรเลย เรื่องใหญ่ ให้คุณหนูคนโตติดตามท่านในฐานะกัปตันหรือรองกัปตันโอเคไหม แล้วเจียงเฟิงล่ะจางเทียนรุยถามอีกครั้งจางไทแอนเซียงหัวหน้าทีมที่อยู่ข้างๆเขาขัดจังหวะน้องชายของเขาและพูดว่าฉันรู้ว่าฮาโอรานหมายถึงอะไรเราไม่ควรทำตัวน่าอายเกินไปในการประชุมสรุปแต่ครั้งนี้สถานการณ์แตกต่างจากครั้งก่อนอย่าแชร์มาก อัญญประกาศคู่มาเปิดกันเถอะสองกลุ่มจะทำทั้งสองกลุ่มสามารถเพิ่มขอบเขตการค้นหาได้และพูดง่ายๆก็คือค่อนข้างปลอดภัยตอนนี้มันอยู่รอบนอกและที่นี่มียูแอนซาวไม่มากนัก อัญญประกาศคู่ลองดูข้างในอีกครั้งและถ้าเราไม่พบใครข้างในเรามาคุยกันเรื่องอื่น เอาล่ะทุกคนพยายามเร่งความเร็วเพื่อประหยัดเวลา จางไทแอนเซียงมองไปที่จางไวรุยและเจียงเฟิงอยู่ข้างๆเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเกินไป คุณเพิ่งออกมาทำไมคุณถึงรีบร้อนขนาดนั้น ท้ายที่สุดเรายังมีผู้มาใหม่อีก2คนที่นี่ อย่า พวกเราเป็นการเดินทางที่ยาวนานและพลังชีวิตของพวกเขาจะต้องหมดไป จางไวรุย ได้ยิน เขาไม่มีความสุขเล็กน้อยและพูดว่า พี่ไทแอนเซียงคุณบอกว่าฉันช้าลงเหรอหือมิฉะนั้นเรามาเปรียบเทียบกัน ดูว่าความเร็วของใครเร็วกว่ากัน แม้ว่า อารมณ์ของจางไวรุยจะไม่ใช่ประเภทเกเรใช่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจางไวรุยจะไม่เล่นอารมณ์เล็กน้อย ตั้งแต่บัดนี้จนถึงตอนนี้ฉันได้รับการเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากคนอื่นๆว่าฉันเป็นผู้มาใหม่ที่เพิ่งบุกทะลวงสู่อาณาจักรหงเซิน สิ่งนี้ทำให้เธออารมณ์เสียเล็กน้อยเช่นกัน ฉันมาช่วยไม่รั้งถ้าพูดไปเรื่อยใครจะดีใจได้ Jiang Feng เพียงแค่ยิ้มและไม่พูดอะไรอีกฝ่ายบอกหมดแล้วไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ นอกจากนี้ระดับพลังยุทธในปัจจุบันของฉันอาจกล่าวได้ว่าสูงกว่าที่พวกเขาคิด ดังนั้นต้องชัดเจนมองย้อนกลับไปเมื่อคุณเจอปัญหาและต้องต่อสู้จริงๆ คุณสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ตราบใดที่คุณใช้กำลังของคุณ พูดมากก็ไม่สะดวกเท่าทำครั้งเดียว เอาละไปกันเถอะเร็วเข้าโชคไม่ดีแล้วที่ล่าช้าไปนาน หากเราล่าช้ากว่านี้เราจะกลับมามือเปล่าในครั้งนี้ เฉียนห่าวร้านตะโกนและบ่นจากด้านข้าง ทุกคนบินต่ำตลอดทางและเดินหน้าต่อไปเกือบครึ่งชั่วโมง และในเวลานี้ทุกคนได้เข้าไปในป่าลึก ในระหว่างเส้นทางนี้ทุกคนยังพบสมุนไพรดั้งเดิมจำนวนมาก แน่นอนว่าคุณภาพของสมุนไพรดั้งเดิมเหล่านี้ไม่สูงเกินไป และสมุนไพรที่ดีที่สุดคือสมุนไพรดั้งเดิมของหงปิน ดูสิสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้นั้นถูกต้องหรือไม่ พวกเราผู้เฒ่าผู้แก่ได้ค้นพบสมุนไพรดั้งเดิมทั้งหมดตลอดการเดินทางของเรา ดูที่ไข่แตงโมใหม่นี้คุณสามารถหาผายลมได้หรือไม่ เคียนฮาโอรานมองไปที่ Jiang Feng ด้วยใบหน้าที่จริงจังดูถูก น้ำเสียงของเขาดุดันอีกครั้ง Jiang Feng เพียงแค่มองไปที่อีกฝ่ายเบาๆแต่ไม่ได้พูดอะไร ระหว่างทางมาที่นี่ Jiang Feng พยายามใช้ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาเพื่อกระจายมันออกไป จากนั้นค้นหาสมุนไพรดั้งเดิมเหล่านี้ ในท้ายที่สุด Jiang Feng พบว่าเขาสามารถค้นพบและรับรู้สมุนไพรดั้งเดิมเหล่านี้ได้เร็วกว่าคนอื่นๆในทีม สำหรับสาเหตุที่เขาไม่หยิบมันขึ้นมา เป็นเพราะ Jiang Feng ขี้เกียจเกินไปที่จะแข่งขันกับทุกคนเพื่อแย่งชิงสมุนไพรดั้งเดิมเหล่านี้ ท้ายที่สุดคุณภาพของสมุนไพรบรรพกาลเหล่านี้ไม่สูงนัก ดังนั้นคงเป็นเรื่องน่าอายเล็กน้อยที่จะแข่งขันกับทุกคนเพื่อแย่งชิงสมุนไพรบรรพกาล 2-3 ชนิด อารมณ์นี้เหมือนเด็กหยิบขนมเลย บทที่ 2537 ถ้าคุณหยิบมันขึ้นมาคนอื่นจะทำมันหาย เอาละโอเคอย่าพูดถึงเรื่องนี้เรามาจัดกลุ่มกันใหม่ เมื่อทั้งสองทีมกลับมารวมกันอีกครั้งจางไทแอนเซียงก็ปรบมืออย่างช่วยไม่ได้ส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ ฉันไม่พบใครระหว่างทางที่นี่ จากมุมมองนี้แถวนี้มีคนไม่มากนัก เอาล่ะทำตามวิธีที่แล้วเราแบ่งเป็นหลายกลุ่มกันเถอะสองคนกลุ่ม 1. ขยายขอบเขตการค้นหาแน่นอนถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจหรือสัตว์ร้ายที่รับมือไม่ได้ทุกคนจะย้ายไปอยู่ตรงกลางส่วนฉันจะอยู่ตรงกลางพร้อมสนับสนุนทุกเมื่อ อัญญประกาศคู่ ฉันเข้าใจไหม ทุกคนพยักหน้าและเจียงเฟิงสามารถบอกได้ว่าวิธีการจัดกลุ่มแบบนี้ต้องเคยใช้บ่อยมาก่อน คุณหนูคุณสามารถเลือกใครก็ได้เลือกฉันหรือเทียนรุยในทีมนี้เราสองคนมีฐานการบ่มเพาะที่สูงที่สุด คุณสามารถเลือกได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนอื่นๆ จางเว่ยรุ่ยกล่าว ฟังและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันอยู่ในทีมกับ brother เทียนรุย ขณะที่พูดจางไวรุยยืนอยู่ข้างจางเทียนรุย จางไทแอนเซียงยิ้มและไม่พูดอะไร เมื่อจางไวรุยยังเด็กเขาชอบเล่นกับเทียนรุยสองคนนี้ถือได้ว่าเป็นคู่รักในวัยเด็ก เมื่อเห็นว่าจางไวรุยอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้องชายของเขาจางไทแอนเซียงจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเจียงเฟิงคุณก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับฉันเจียงเฟิงก็เป็นผู้มาใหม่เช่นกันเขาเหมือนกับผู้หญิงคนโต และเขาต้องการจะถูกรายล้อมไปด้วยผู้เชี่ยวชาญหลังจากที่จางไทแอนเซียงพูดจบฮงซิงซิน ก็พูดขึ้นเขายืนขึ้นและคัดค้านกัปตันมันใช้ไม่ได้เรามักจะอยู่ในทีมโอเคไหมถ้าคุณอยู่ในทีมกับเจียงเฟิงฉันควรทำอย่างไรเราปลูกฝังความเข้าใจโดยปริยายด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง จางเทียนเซียงขมวดคิ้วครั้งนี้แตกต่างจากปกติคุณไม่รู้ตัวตนของเจียงเฟิงและสตรีคนโต ฉันจะไม่พูดถึงหญิงชราสำหรับเจียงเฟิงเจ้าของก็อธิบายเช่นกันครั้งนี้จะต้องไม่มีข้อผิดพลาด กี่โมงแล้วคุณยังมองหาของที่นี่อยู่หรือเปล่า จางไทแอนเซียงไม่พอใจอย่างมากกับการแสดงของฮงซิงซิน เมื่อมองไปที่ดวงตาของฮงซิงซินเจียงเฟิงก็สามารถบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะชอบจางไทแอนเซียงเล็กน้อย ในกรณีนี้ข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องไปทำลายความดีของผู้อื่นใช่หรือไม่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงเฟิงก็พูดว่าไม่เป็นไรกัปตันคุณสามารถแบ่งตามนิสัยก่อนหน้านี้ของคุณฉันก็เหมือนกับทุกคน หลังจากที่เจียงเฟิงพูดจบฮงซิงซินก็หัวเราะคุณได้ยินไหม กัปตันสิ่งนี้ถูกร้องขอโดยเขาด้วยความคิดริเริ่มของเขาเองไม่ใช่เขาบังคับคุณยังคงเหมือนเดิมนำเขาเป็นทีมจางเทียนเซียงขมวดคิ้วมอง Jiang Feng แล้วพูดว่า Jiang Feng แล้วไงถ้าเจ้าไม่ทำเช่นนั้นเจ้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่เป็นไรหากเจ้าไม่สามารถพบคนอื่นๆได้ แต่หากเจ้าได้พบกับคนอื่นๆจริงๆแล้วใครจะรับประกันความปลอดภัยให้กับเจ้าข้า บอกว่ากัปตัน Jiang Feng ผู้นี้ฉันยังเด็กฉันยังต้องการให้คุณสอนฉันที่นี่หรือไม่ถ้าไม่มีคุณคนอื่นไม่สามารถปกป้องเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาได้เขาไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เฉียนห่าวรานข้างๆเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจาก นั้นเขากล่าวว่าฉันจะอยู่กลุ่มเดียวกับ Jiang Feng ท้ายที่สุดตอนนี้ฉันอยู่ในอันดับที่5ของหงเซิน กล่าวคือคุณและทีมรองดีกว่าฉันเล็กน้อยคำพูดของเคียนฮาโอรานทำให้คนอื่นๆตัวสั่นประหลาดใจเล็กน้อยคุณกำลังล้อเล่นอะไรคุณไม่เกลียดการเจอ Jiang Feng เหรอ ทำไมตอนนี้ถึงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่